ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสรสีงามนะคะยังอยู่กับอาจารย์กริ่งนะคะอาจารย์เอมิกาสุทธินันท์นะคะคุยกันถึงเรื่องราศีเมษนะคะคนราศีเมษจะเป็นอย่างไรณตอนนี้นะคะเพราะว่ามีดาวอยู่เยอะมีดาวมากลุ่มลัคนาอยู่เยอะถึง4องค์เพราะเรื่องที่จะต้องทำเนี่ยก็เยอะตามดาวไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเกตเป็นตัวเร่งนะคะให้เกิดเรื่องวุ่นวายร้อนใจนะคะมีปัญหาปุ๊บดาวอย่างบาปประเคราะห์องค์ใหญ่นะคะอย่างมฤตยูเนี่ยดาวอาเพศเนี่ยส่งผลอย่างไรกับราศีเมษบ้างคะอาจารย์เกตเอ้ยอาจารย์เกริ่ง
อืม อืม ค่ะคือดาวมฤตยูเนี่ยค่ะเขาบอกว่าภัยอาเพศให้ทายมฤตยูใช่ไหมคะอาจารย์คนก็ส่วนใหญ่ก็จะกลัวดาวมฤตยูกันแต่ว่าราศีเมษนี่เขาก็เจอมฤตยูมานานหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ
<laughs> ค่ะ นานหลายปีแล้วนะคะ
แล้วก็ช่วงที่จะหนักๆหน่อยเนี่ยก็ตอนช่วงที่ พระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาพอพระอาทิตย์เนี่ยมาเจอกับมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่ารากร่วมภัยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
ค่ะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนรากของต้นไม้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มฤตยูเนี่ยก็เหมือนเป็นสิ่งที่เป็นภัยอาเพศที่มาทำลายนะคะทำลายอะไรทำลายยศศักดิ์ของเราทำลายเกียรติของเรานะคะทำให้เกิดปัญหาขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
คนก็จะมีความร้อนอกร้อนใจในช่วงนี้ค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องอะไรที่แบบนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะราศีเมษก็เลยบอกว่าในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าพฤกษาชาตานะคะก็เปรียบลัคนาเป็นต้นไม้ใหญ่อาทิตย์นั้นไซเปรียบรากนะคะพฤกษานะคะพอดาวอาทิตย์เป็นรากเนี่ยรากแก่นรากแก้วนะคะมฤตยูเนี่ยเป็นดาวภัยอาเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในเรื่องของอะไรตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะเรื่องของเก้าอี้ของคุณที่คุณนั่งอยู่เนี่ยแหละเขาเรียกว่าอันนี้ก็จะถูกทำร้ายนะคะถูกทำลายได้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตามระยะเวลาของมฤตยูที่อยู่ตรงนี้แต่อาทิตย์เนี่ยจรอยู่1เดือนนะคะเพราะฉะนั้นอีก6วันเนี่ยนะคะตอนนี้พระอาทิตย์อยู่12นะคะ
อาค่ะ ค่ะ
มฤตยูยังอยู่18เพราะฉะนั้นมฤตยูเนี่ยเป็นดาวโคจรช้ายังไงแน่นอนซะอีก6วันเนี่ยมฤตยูทัน อาทิตย์เนี่ยทันมฤตยูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะ
ทันมฤตยูแน่นอนค่ะ
ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันเรียกว่ามีองศาเท่ากันเพราะ
อืม ค่ะ
เรื่องจะเกิดแต่จริงๆเนี่ยอิทธิพลของดาวเนี่ยเกิดแล้ว
ใช่ ค่ะ
นะคะเพราะจริงๆอยู่ร่วมราศีปุ๊บปึ้งเข้ามาปุ๊บมฤตยูก็ยิ้มรอแล้วอ๋ออาทิตย์มาเหรอจ๊ะอันนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนนะคนราศีเมษนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานอุปสรรคปัญหาบุตรบริวารนะคะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
เบาๆเลยบุตรป่วยบริวารสร้างเรื่อง
ใช่ค่ะ
นะมีเรื่องร้อนใจเพราะฉะนั้นคนราศีเมษก็ ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันดีๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็จากหนักเป็นเบาแล้วกันนะคะ อันนี้ก็น่าจะครอบคลุมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวโดนเรื่องอะไรบ้างเราไปต่อเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ไปถึงดาวที่ได้ตำแหน่งดีที่ให้คุณบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ในภพที่2ของราศีเมษภพกระดุมพระ
ภพที่2ภพกดุมภะกดุมภะคือรายได้ภพกดุมภะคือการหามาซึ่งรายได้ของเรานะคะการได้มาต่างๆนะคะคือเรื่องเงินทองนั่นเองอะนะคะมีดาวพระศุกร์อยู่ค่ะ
ค่ะ ดาวศุกร์ เป็นเกษตรด้วย
ดาวพระ ใช่ค่ะ
เป็นไงคะอาจารย์กริ่ง
เกษตรหมายถึงความมั่นคงค่ะอาจารย์
อ่า
ความมั่นคงทีนี้ช่วงนี้รายได้มีความมั่นคงอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ายินดีอยู่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยนอกจากว่าเป็นเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องรายได้แล้วเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยค่ะ
ค่ะ
ปัตตนิเนี่ยหมายถึงเพศตรงข้ามนะคะปัตตนิหมายถึงคู่ครองปัตตนิหมายถึงคู่สัญญานะคะมาก่อเกิดรายได้ให้กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องที่ดีนะดาวไหนที่เข้ากระดุมพระเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะดาวศุภเคราะห์นะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเราดูจะดีหรือจะร้ายเนี่ยนะเราก็ดูว่าดาวตรงนี้เป็นยังไงไม่ได้อยู่องค์เดียวด้วยอยู่กุมกับพระจันทร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยศุกร์เป็นเกษตรการเงินแน่นอนมั่นคงเพราะเกษตรแปลว่ามั่นคงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัตตนิก็มั่นคงด้วยนะคะแล้วปัตตนิ
ค่ะ
คุณลงทุนร่วมหุ้นตอนนี้เซ็นสัญญาปุ๊บได้ซึ่งหลักทรัพย์ได้ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็รับเงินสิคะ
ค่ะ
แล้วไม่ได้รับธรรมดานะอยู่ร่วมกับพระจันทร์นะพระจันทร์ได้ตำแหน่งมหาอุดโอ้ยดีจังเลยแล้วคู่นี้เป็นยังไงคะอาจารย์กริ่ง
ค่ะ ดีค่ะคู่นี้ดีค่ะถือว่าเป็นศุภเคราะห์ทั้งคู่ค่ะอาจารย์ถือว่าพอได้มาแล้วก็คือเรียกว่าเหมือนสร้างความสบายใจให้กับตัวเองสร้างความสุขให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ดาวเป็นสุภเคราะห์พระจันทร์มาจากเรือนพันธุนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เงินจากครอบครัวได้เงินจากการลงทุนเพราะฉะนั้นก็ได้เงินจากคนในบ้านได้ด้วยนะคะแล้วก็ได้เงินจากหุ้นส่วนคู่สัญญา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเราดูในเรื่องของโครงการหรือโครงงานบริษัททุนหรือต่างๆเนี่ยก็จะเซ็นสัญญาได้งานได้ร่วมทุนมีหลักทรัพย์เพิ่มแล้วก็คนในครอบครัวให้เงินให้ทรัพย์โอ้ยโชคดีนะคนราศีเมษนะคะ
ใช่ค่ะ โชคดีค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ถึงแม้ดาวพระจันทร์เนี่ยเขาจะอยู่แค่2วันครึ่งนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นแบบได้มาตรฐานที่ค่อนข้างดีค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พระจันทร์เนี่ยเป็นดาวรายวันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณจะได้เงินเนี่ยดูจากพระจันทร์เลยนะ
ใช่
พระจันทร์เข้าเรือนการเงินปุ๊บวันนั้นคุณจะได้เงิน
ใช่ค่ะ
รอเงินรอนู่นรอพระจันทร์เนี่ยจะเป็นตัวบอกเลยว่าได้เท่าไหร่ถ้าจุดตั้งรับของคุณดีนะคะอันนี้ดาวจรมา2องค์เนี่ยเป็นสุภเคราะห์แล้วถ้าคุณไม่มีศัตรูอย่างเสาอย่าง
มีดาวเสาร์อยู่สมมติว่าของใครที่ดวงเดิมมีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเครียดๆนิดนึง <laughs> ค่ะ
นะคะ เครียดนิดหนึ่งนะคะอันนี้ดาวจรบอกว่ายังไงซะถ้ามีถึงจะมีดาวเสาร์ปกติได้ยากแต่ช่วงเนี้ย2วันครึ่งเดียวดาวพระจันทร์เป็นตัวตัดว่าวันไหนคุณจะได้หรือคุณจะเสีย
อืม ใช่ต้องได้จับเงินนะอาจารย์
จะได้จับเงิน
ต้องได้จับเงินอยู่ค่ะ
จันทร์อยู่กระดุมพระผ่านไปอยู่ในภพสหัชชะ
ค่ะ ค่ะ
ภพที่3สหัชชะนะคะมีดาวราหูนะคะเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลาภะสหัชชะอย่างดาวราหูเป็นยังไงคะอาจารย์กริ่ง
ลาภะสหัชชะ ดาวราหูศาสตร์ช้างนี่เราจะนึกถึงเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะนะคะ
อ่า ค่ะ อ่า
การเดินทางต่างๆนะคะลาภะก็ดีนะคะอาจารย์ลาภะก็คือได้ลาภนะคะและได้ลาภแบบราหูด้วยนะคะอาจารย์อ๋อค่ะ
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
ค่ะ
ราหูอยู่ตรงนี้ได้ปกิณกะโชคด้วยนะคะคุณตลอดเวลาที่ราหูอยู่ตรงนี้สำหรับคนราศีเมษเนี่ยได้เรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ถึงมาตรฐานจะด้อยแต่ว่าลาภะแปลว่าผลประโยชน์ลาภผลมิตรผู้ให้การช่วยเหลือเป็นการติดต่อที่ดีมากนะคะอาจารย์เก่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ราหูเป็นสามนี่ให้โชคอย่างคาดไม่ถึงนะคนอื่นมักจะกลัวแต่คนราศีเมษไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวค่ะ
นะคะ และอย่างดาวพุธมาถึงตัวด้วย
อืม
จะมีการติดต่อเรื่องผลประโยชน์เรื่องลาภผลแสดงว่าคนทางไกลมาให้ลาภละ
ถ้าในแง่ที่ดีก็คนทางไกลมาให้ลาภแต่ก็ต้องคือพุธกับราหูนี่ก็ต้องระวังระวังนิดนึงค่ะระวังอาจจะแบบว่ามีสัญญาที่แบบเราเอ๊ะอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีบางส่วนที่จะต้องระวังเหมือนกันค่ะ
อ่า <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะ ใช่เพราะว่ามองในเรื่องของสัญญาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
แต่ว่าถ้าจะเพิ่มเติมก็คือคนราศีเมษช่วงนี้อาจจะได้รู้จักเพื่อนอย่างราหูนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวัง นะคะ
เพื่อนราหูคือช่วงนี้อาจจะไม่ได้ออกไปไหนนะคะแล้วก็มีการแชทติดต่อทางไกลอะไรเงี้ยก็ติดต่อเพื่อนราหูอะไรเงี้ยก็ระวังระวังไว้นิดนึงค่ะในส่วนดีก็มีค่ะในส่วนที่ต้องระวังก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ ได้ ใช่ ใช่ เพราะยังไงซะส่วนปกิณกะเนี่ยยังไงเขาให้โชคลาภแต่ว่า
ค่ะ
ดีว่าช่วงสถานการณ์ตรงเนี้ย มันยังแบบถูกจำกัดอยู่นะไม่งั้น
อืม
ต้องระวังคนราศีเมษเพราะเดี๋ยวเลยช่วงนี้ไปเนี่ยอันนี้อาจจะทราบอยู่แล้วราหูเนี่ยจะเป็นเรื่องของอบายมุขอิทธิพลแล้วก็อะไรที่อยู่ในทางค่อนข้างที่จะมืดเทาดำสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาค่ะ ใช่ค่ะ
คนราศีเมษยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องการเดินทางการคบเพื่อนสักนิดนึงนะคะเรื่องอบายมุขต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะส่งผลอย่างไรก็ได้ คือในมองเนี้ยเหมือนเป็นประมาณว่าเขามาหยิบยื่นให้เพราะฉะนั้นคนราศีเมษต้องระมัดระวังนะคะ
อา หยิบยื่นมีเรื่องผลประโยชน์เอามาเข้ามาเข้าล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็
ใช่ นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง
นึกไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ต้องระมัดระวัง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงซะเราก็ต้องดูในเรื่องของความเป็นจริงนะคะ
ค่ะ
มีสติเข้าไว้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็ดูตามความเป็นจริงแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงเราก็ต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเราก็กำลังจะเข้าเรื่อง
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของคนราศีเมษเลยนะคะ
ค่ะ
กำลังจะเข้าภพที่10ค่ะ
อืม
นะภพที่10สำหรับราศีเมษเนี่ยภพกัมมะเป็นยังไงคะอาจารย์เก่งเอาภพกัมมะก่อน
พบกัมมะเนี่ยเป็นเรื่องของการงานนะคะคือคนส่วนใหญ่ก็จะสนใจแน่นอนไม่มีงานก็ไม่มีเงินใช่ไหมคะอาจารย์ตอนแรกบอกว่าเอ๊ะกดุมภะได้จับเงินแล้วแต่ทีนี้พอมาดูเรื่องงานโอ้
ค่ะ ค่ะ
มีดาวอยู่3องค์เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่
คือดาวองค์แรกเนี่ยเราต้องพูดไม่พูดไม่ได้เลยค่ะต้องพูดถึงดาวเสาร์ก่อนนะคะอาจารย์ค่ะดาวเสาร์เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้
อ่า
กัมมะเป็นเกษตรค่ะกัมมะคือเรื่องการงานเป็นเกษตรคือมีความมั่นคงนะคะแต่ว่าบังเอิญไม่ได้อยู่องค์เดียวไงคะอาจารย์ค่ะยังอยู่ร่วมกับกลุ่มกับดาวอังคารแล้วก็ดาวพฤหัสอีกนะคะแต่ทีนี้เราต้องอ่านไปทีละองค์เนาะจะได้ไม่งงค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือช่วงนี้ค่ะเรื่องการงานเนี่ยมีความมั่นคงอยู่ค่ะอาจารย์แล้วก็ มีความมั่นคงถ้าในกรณีที่เราอ่านว่าเสาเป็นเกษตรนะคะจากเรื่องการงานที่มีความมั่นคงแต่ทีนี้พอเหลือบมาเนี่ยเรามาเห็นดาวอังคารเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้อังคารเนี่ยจากตัวเองคือเป็นดาวประจำตัวเนี่ยมาอยู่ที่ภพที่10เนี่ยค่ะคือตัวเองทำงานแต่นี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะอาจารย์เพราะว่าคู่ดาวคู่นี้ค่ะเขาเรียกว่าต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการแตกหักอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะก็เป็นดาวสององค์ก็จะสรุปว่าอย่างนี้ของราศี เมษเนี่ยเป็นราศีสัตว์ใหญ่นะคะเรียกว่าปัสสาวะนะคะ
ค่ะ
อ่านเร็วๆนะคะปัสสาวะเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นในปัสสาวะเกณฑ์ก็คือจะมีเกณฑ์ในเรื่องของภพที่10เข้ามาสัมพันธ์ด้วยก็คือในเรื่องของกัมมะ
ค่ะ
กัมมะแปลว่าตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบของคนราศีเมษแต่ว่ากัมมะเนี่ยจะเป็นองค์เกณฑ์ของคนราศีเมษพฤษภและราศีสิงห์คือภพที่10เป็นองค์เกณฑ์นะ
ค่ะ
องค์เกณฑ์เนี่ย เป็นยังไงคะอาจารย์กิ่ง
องค์เกณฑ์เนี่ยหมายถึงว่าเป็นมาตรฐานที่ดีนะคะของราศีนะคะมาเป็นประจำราศี
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะคะ
ค่ะ
ก็คือได้องค์เกณฑ์เนี่ยแสดงว่าได้มาตรฐานที่ค่อนข้างดีและมีความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ คราวนี้เราก็บอกปัสสาวะทศะต้ององค์เกณฑ์อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้เพราะฉะนั้นในภพที่10เนี่ยกล่าวไว้คือดาวที่มีความมั่นคงนะคะก็จริงๆถ้าโดยพื้นฐานน่ะเขาก็จะมีแค่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวศุกร์
ค่ะ
นะคะ
เป็นดาวที่บังคับ
คราวนี้ ใช่นะคะเพราะฉะนั้นพอดาวเป็นองค์เกณฑ์ในภพที่10ปุ๊บเนี่ยบังคับไว้แต่จริงๆถ้าในโหราศาสตร์คือจริงๆอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านก็จะกล่าวไว้ว่า
ใช่ค่ะ
ในภพที่10ถ้าดาวไหนจรมาปุ๊บเราก็จะอ่านว่าเป็นดาวองค์เกณฑ์ได้แม้กระทั่งจะเป็นดาวเดือนดาวปีหรือดาววันนะคะ
อืม
องค์เกณฑ์ในที่นี้ก็สร้างความ องค์เกณฑ์หมายความว่าถาวรนะคะมั่นคงเข้มแข็งสำหรับคนราศีเมษนะคะพอราศีเมษปุ๊บเนี่ยอย่างที่อาจารย์กิ่งกล่าวไป นะคะอาจารย์กิ่งกล่าวดาวใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรนะคะดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรเนี่ยก็ให้ความที่เป็นความมั่นคงเหมือนกับเป็นองค์เกณฑ์นะคะแต่คราวนี้เราเลยบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวโทษทุกข์
อืม ค่ะ อาค่ะ
นะคะ ดาวโทษทุกข์ มันก็หนักเหนื่อยใช่ไหมอาจารย์นะคะเป็นไงบ้าง
คือในส่วนดีก็ดีค่ะแต่ในส่วนที่ลักษณะที่เขาเป็นอย่างที่อาจารย์กล่าวบ่อยๆนะคะว่าดาวโทษทุกข์ให้ทายเสาร์แล้วก็เสาร์เนี่ยเป็นประธานของบาปพระเคราะห์นะคะ
ค่ะ
คือ ก็จะมีความเครียดมีความกดดันคลุ้มเครียดอยู่นะคะ
ค่ะ
คือคลุ้มเครียดเรื่องอะไรก็เรื่องการงานนั่นแหละค่ะใช่ไหมคะ
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
โทษทุกข์เรื่องอะไรมันก็เครียดเรื่องงานอย่างที่อาจารย์กริ่งบอกนะคะแต่ว่าจริงๆพอเครียดปุ๊บเนี่ยเสาร์เนี่ยจะเป็นดาววางแผน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะพอวางแผน
ในข้อดี ค่ะ
วางแผนแต่วางเยอะไปหน่อยไง <laughs> วางแล้ววางอีกไงเขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดรอบคอบนะคะดาวเสาร์นะคะเสาร์มันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเป็นเรื่องของความ
ใช่ค่ะ
คิดวิเคราะห์วางแผนนะคะพอทำแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดความมั่นคงให้กับ เจ้าชะตานะ
ค่ะ
พอดีเลยนะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์
ค่ะ
เหลือไปเห็นที่อาจารย์กริ่งว่าดาวอังคาร
ค่ะ
ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว
บาป บาปประเคราะห์ทั้งคู่ค่ะอาจารย์
เป็นดาวประจำตัวของคนราศีเมษแล้วไปเจอดาวเสาร์เนี่ยนะคะดาวเสาร์เนี่ยเขามาก่อนละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เขามาก่อนดาวอังคารเพิ่งมานะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเจอกันปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ดาวประจำตัวพอมาอยู่ในภพที่10นะคะแล้วมาเจอดาวเสาร์นะ ดาวอังคารเนี่ยคนราศีเมษเมื่อดาวประจำตัวไปอยู่ที่ภพที่10บอกต้องเนี่ยเตรียมตัวเลย
ค่ะ
รับภาระหน้าที่ในเรื่องของงาน
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วเกิดแบบปุบปับนะคะอาจารย์อยู่ๆบางทีส้มหล่นค่ะอาจารย์แต่ไม่ใช่ส้มหล่นเรื่องดีก็จะเป็นแบบปุบปับอ้าวตายฉันต้องทำอันนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวอังคารปุ๊บเป็นดาวบาปเคราะห์เหมือนกันเมื่ออังคารเป็นดาวบาปเคราะห์พอเข้ามาปุ๊บได้มาตรฐานที่ดีเป็นอุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้มแข็งมากคือฉันเป็นใหญ่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ฉันเป็นหัวหน้าไงฉันเป็นเจ้าของกิจการนะแต่เมื่อดาวเสาร์ท่านมาก่อนอยู่แล้วนะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่อุบัติเหตุนะเป็นดาวในเรื่องของการหักมุมเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อุบัติเหตุไม่ได้หมายความว่าอุบัติเหตุอย่างเดียวแต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอย่าง ฉับพลัน
ปุบปับฉับพลันกระทันหันค่ะ
คุณอาจจะต้องวางแผน
อืม
รับมือกับเรื่องของงาน
ใช่ค่ะ
ต้องปรับมุกใหม่
อืม
ปรับในเรื่องของกลยุทธ์ใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงจากเดิมใหม่คือ ทำให้คุณต้องวางแผนเยอะอะ
ค่ะ
นะคะหลบมุมอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่ใช้งานที่คุณรับผิดชอบอยู่เนี่ยสามารถไปได้แต่ถามว่าไปได้ไหมไปได้
อืม อ่า ไปได้ค่ะ
ดาวคู่นี้ จะมองว่าคู่นี้เป็นดาวที่เก่งนะถ้าอยู่ในพื้นฐานดวงเดิมนะ ไม่จรนะ
ค่ะ
ถ้าใครมีเสากับ อังคารอยู่กันในภพที่10เนี่ยถือว่าคนนั้นเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆนะเช่นได้รับการยกย่องได้เกียรติบัตรได้คุณวุฒิได้วุฒิบัตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในนี้เกิดจากวุฒิความรู้การเปลี่ยนแปลงของคุณเลยนะคะเพราะว่าเสาเนี่ยเป็นการวางแผนในเมื่อดาวประจำตัวคุณเนี่ยได้องค์เกณฑ์อยู่ในภพที่10ปุ๊บเนี่ยจริงๆทุกราศีจริงๆถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยภพที่10เนี่ยเราเรียกว่าจุดจอมฟ้าอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่พอมาในเรื่องของราศีเมษปุ๊บเนี่ยเพิ่มองค์เกณฑ์เข้าไปอีก
อืม
มันเลยเป็น2มาตรฐานเนี่ยเป็น2อย่างในเวลาเดียวกัน
มาตรฐานแบบเป็นสองเท่าเลยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่มันจะมีเกณฑ์ 2เกณฑ์เพราะจริงๆถ้าจะไม่ใช่เกณฑ์ปัสสาวะเนี่ยคือไม่ใช่เกณฑ์ของสัตว์ใหญ่ปุ๊บคุณย้ายไปที่ราศีไหนก็ได้ภพที่10เนี่ยเราเรียกว่าจุดจอมฟ้าอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะจุดจอมฟ้าคือดีใช่ไหมคะ
ใช่ คนเราเกิดมาถ้าจุดจอมฟ้ามีดาวถือว่าดาวดวงนั้นนะคุ้มดวงชะตานะ
ค่ะคือภพที่10เนี่ยมีดาวคือดาวดวงนั้นน่ะก็จะคุ้มครองดวงชะตาของคนคนนั้นนะคะค่ะ
ใช่ ใช่นะคะแม้ว่าคุณจะเป็นดาวบาปประเคราะห์หรือสุภเคราะห์ถ้าสุภเคราะห์เนี่ยเรียกว่านิ่มนวลแต่ถ้าดาบประเคราะห์เนี่ยบาปประเคราะห์เนี่ยปุ๊บเนี่ยอันนี้โหดนิดนึงแต่โหดแล้วคุณแบบอ้าวโหดแล้วไปได้ไง
อาค่ะ อาอาจจะโลดโผนหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ
โหดแล้วไปได้เหมือนแบบท่องทำปุ๊บ อย่างสมมติอย่างมีดาวเสาร์เนี่ยอย่างเด็กที่เกิดหรือว่าเนี่ยดาวเสาร์เกิดขึ้นมาในดวงเดิมคุณมีเสาร์มีอังคารอยู่เนี่ยคนนี้เป็นคนเก่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งดาวประจำตัวคุณอ่ะได้องค์เกณฑ์ เสาร์ก็เป็นองค์เกณฑ์แล้วคุณลองดูเดี๋ยเสาร์อังคารเป็นดาว
ค่ะ
action
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าคือถ้าสมมุติว่ามีการต้องแข่งขันต้องต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีการสอบมีอะไรเงี้ยคนคนนั้นน่ะมักจะได้
อังคารเนี่ยเก่งมากในเรื่องของแบบแข่งขันประมูลสอบชิงทุนแบบเป็นนักกหาเขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายพวกนี้จะแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อาค่ะ
ชอบในเรื่องของกิจกรรมการทำงานการออก action ต่างๆเนี่ยอังคารเนี่ยนำหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเด่นกว่าเสาร์ด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาใครที่มีเสาร์กับอังคารในดวงเดิมปุ๊บเนี่ยคนนี้จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะหรือเขาเรียกว่ามีความสามารถเนี่ยมากกว่าคนปกติธรรมดา
ใช่ค่ะจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะอาจารย์เท่าที่สังเกตมาเนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่า
ชอบความท้าทาย
ชอบความท้าทายถ้ามีเสาองค์เดียวก็ได้นะถ้าเสาอังคารปุ๊บเนี่ยเป็นอัจฉริยะบุคคลนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นพื้นฐานหรือเป็นองค์ความรู้ได้เลยในเรื่องของคนที่เราจะดูปุ๊บเนี่ยเสากับอังคารคุณอยู่ในภพที่10นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคนเก่งและคนถาวรได้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่สำหรับคนราศีเมษนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อช่วงหน้าค่ะ